บัวลอยหมูอุดอุดนมสด ตอนนี้อะไรก็แพง กินหมูทิพย์กันไปก่อนนะ เตรียมของแล้วมาดูที่ทำกันเลย เริ่มจากนำนมสดไปอุ่นในไมโครเวฟ อุ่นประมาณ 30 วินาทีนะคะ หรือจะตั้งไฟอ่อนๆก็ได้นะ จากนั้นนำนมมาผสมกับแป้งข้าวเหนียว เทลงไปผสมรวมกันแบบนี้เลย แล้วคนให้ละลายผสมกันค่ะ ใช้พายคนไปเรื่อยๆ ส่วนผสมเขาจะเริ่มจับกันเป็นก้อนนะคะ พอแป้งเข้ากันหมดแล้ว เราก็แบ่งเอาไว้ผสมสีส่วนหนึ่งค่ะ จากนั้นหยดสีผสมอาหารสีชมพูลงไป แล้วก็นวดให้แป้งกับสีผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อันนี้จะใช้ไว้ทำเป็นตัวหมูจะผสมเป็นสีชมพูอ่อน แล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งแป้งไปผสมกับสีชมพูเพิ่ม เอาไว้ทำเป็นส่วนของหูแล้วก็จมูกค่ะ ส่วนแป้งที่แบ่งออกไปตอนแรกนะคะนำมาผสมกับสีดำ แล้วก็นวดสีกับแป้งให้ผสมเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ตรงแป้งสีดำเราจะนำมาปั้นเป็นลูกตา แล้วก็รูจมูกของหมูค่ะ อันนี้คือบัวลอยหมูที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นตั้งหม้อใส่น้ำเปิดไฟต้มให้เดือด แล้วใส่บัวลอยรูปหมูที่เราปั้นเอาไว้ลงไปต้มได้เลยค่ะ เราก็ต้มให้บัวลอยเขาลอยตัวขึ้นมานะคะ พอบัวลอยลอยตัวขึ้นมาแล้ว จากนั้นตักพักไว้ในน้ำเย็น ใช้ที่ช้อนช้อนบัวลอยขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเย็นแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้บัวลอยแล้วค่ะ จากนั้นผสมนมสดกับน้ำตาลทราย ใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมละลายรวมกัน จากนั้นนำนมสดตรงนี้ไปราดบนบัวลอยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจ้าบัวลอยหมูอุดอุดนมสด น่ารักแถมอร่อยมาก แป้งเหนียวนุ่ม เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า